ดิฉันเป็นโรคไมเกรน แล้วก็ตอนนี้ต้องการกินยาคุมกำเนิดนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะเลือกซื้อยาว่าจริงๆแล้วควรจะใช้แบบไหนยี่ห้ออะไรดี แล้วก็อยากจะเป็นแบบที่ไม่ทำให้บวมน้ำด้วย
ผู้หญิงที่เป็นโรคไมเกรนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่า ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ยาคุมกำเนิดเป็นทางเลือก โดยเฉพาะยาคุมกำเนิดแบบที่มีเอสโตรเจน คือเป็น
ค่ะ
ฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ยค่ะมันก็จะมี 2 ชนิดคือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน
ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะมีระดับเปลี่ยนแปลงขึ้นลงทำให้เรามีประจำเดือน ซึ่งเราพบว่าในกลุ่มผู้หญิงที่เป็นไมเกรนเนี่ยแล้วก็เขาเรียกว่ามีปัจจัยหนึ่งมาเสริม ก็คือเรื่องของไอ้ตัวเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนผู้หญิงที่เรียกว่าเอสโตรเจน เราเลยเจอว่าในกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้พอใกล้ๆก่อนที่ประจำเดือนจะมาเป็นช่วงที่เอสโตรเจนมันตก ก็จะมีอาการปวดไมเกรนมากขึ้นได้ ถ้าเป็นกลุ่มนี้สมมติว่าคุณที่ถามมามีอาการแบบนี้นะคะ ยาคุมกำเนิดที่จะเลือกใช้ก็ควรจะต้องไปเลือกตัวที่ไม่มีเอสโตรเจนอยู่ เราก็จะเรียกว่าเป็นตระกูล mini pills mini pills ก็คือจะมีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนแต่เพียงอย่างเดียว แต่ว่าประสิทธิภาพของยาคุมตัวเนี้ยก็จะคุมได้ไม่ดีเท่ากับตัวที่มีทั้งเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน เพราะว่า
ค่ะ
ตัวที่มีทั้ง2อย่างเนี่ยเขาก็จะเขาเรียกว่าไปลอกเลียนคล้ายกับระดับของฮอร์โมนของเราตามธรรมชาติ ก็จะไปเขาเรียกว่าคล้ายกันเลยทำให้ไม่มีการตกไข่
ค่ะ
ก็จะป้องกันการเขาเรียกว่าการตั้งครรภ์ได้สูงเกิน
ดีกว่า
90% แต่ว่าในกลุ่มที่ใช้เป็น mini pill เนี่ยเราพบว่าก็ยังมีโอกาสเสี่ยงที่จะตั้งครรภ์ได้อาจจะหลุดได้ประมาณ
อืม
2% ก็ 98% ก็ต่างกันนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะต้องไปใช้กลุ่มนี้แทน ทีนี้ในกลุ่มที่ใช้เป็นตัว mini pill เนี่ยปัญหาเรื่องการบวมน้ำก็จะน้อยตามไปด้วย
อืม
เพราะฮอร์โมนผู้หญิงที่ทำให้ผู้หญิงบวมน้ำเยอะๆ ก็มักจะเป็นในกลุ่มที่เป็นเอสโตรเจนสูงนั่นเองนะคะ
ค่ะ เอสโตรเจน ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยอยากให้ไปดูก่อนว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นไมเกรนจริงหรือเปล่า เพราะว่าสมมติเราไปบอกว่าเราเป็นไมเกรนปุ๊บมันก็เรียกว่าตัดทางเลือก
ค่ะ
ในการใช้ยาคุมกำเนิดไปเยอะพอสมควรก็คือใช้ได้แค่ตระกูลเดียวที่มีแต่โปรเจสเตอโรนแต่เพียงอย่างเดียว
ค่ะ
นะคะ ซึ่งไมเกรนเนี่ยอาการส่วนใหญ่เขาพบว่ามันเป็นโรคอาการปวดศีรษะอย่างหนึ่งก็เจอบ่อยในผู้หญิงมันจะปวดข้างเดียว
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีปัจจัยมากระตุ้นหลายอย่าง อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องประจำเดือนอย่างเดียว บางคนก็จะค่อนข้างไวกับเรื่องของกาแฟ พวกคาเฟอีน
ค่ะ
บางคนเป็นเรื่องช็อกโกแลต
ค่ะ
บางคนเป็นเรื่องของแสงจ้าใช่
แสงจ้าๆความร้อนนะคะ
แล้วก็เรื่องของการนอนหลับพักผ่อนค่ะก็พยายามหลีกเลี่ยงปัจจัยเหล่านี้ด้วย
อืม
คืออะไร